ทวีชายหนุ่มเงียบขรึมที่มีความลับในอดีต เขาเติบโตในหมู่บ้านเล็กๆ ที่ตั้งอยู่ท่ามกลางป่าเขาการใช้ชีวิตของเขานั้นเรียบง่าย ไม่มีอะไรพิเศษ จนกระทั่งวันหนึ่งเขาได้ทำบางสิ่งที่ไม่อาจลืมเลือนจากความทรงจำ เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นในคืนนั้นทำให้เขาต้องหนีไปจากบ้านเกิดและทิ้งทุกอย่างไว้เบื้องหลังทวีมักจดจำคำพูดของแม่ที่บอกเขาเสมอว่า ชีวิตของเราไม่สามารถย้อนกลับได้ถ้าเราทำผิดไปแล้ว ก็ต้องรับผลของมัน เมื่อเวลาผ่านไปทวีตั้งใจเริ่มต้นชีวิตใหม่ ในเมืองใหญ่ แต่ความสงบสุขที่เขาคาดหวังกลับกลายเป็นความทรมานในใจเมื่อชายปริศนาคนหนึ่งเริ่มปรากฏตัวขึ้นในชีวิตของเขาชายคนนี้รู้เรื่องราวบางอย่างที่ทวีพยายามจะลืมเขามักจะส่งข้อความมาหาทวีโดยไม่บอกให้รู้ตัวทำให้ทวีรู้สึกเหมือนกำลังถูกจับตามองตลอดเวลา ทวีพยายามหลีกเลี่ยงการพบเจอชายปริศนาคนนั้นแต่ทุกครั้งที่เขาพยายามห่างหายไปมันกลับยิ่งทำให้ชายปริศนาเข้ามาใกล้ชิดมากขึ้นทุกย่างก้าวของทวีดูเหมือนจะถูกชายปริศนาควบคุมอย่างไร้ทางหลีกเลี่ยงทวีรู้สึกว่าตัวเองกำลังถูกล่าอย่างไม่มีที่สิ้นสุด วันหนึ่งทวีตัดสินใจไปหาความช่วยเหลือจากเพื่อนสนิทคนหนึ่งที่เขาเคยไว้ใจแต่สิ่งที่เขาพบกลับทำให้เขาตกใจเพื่อนสนิทของเขาคนนี้คือหนึ่งในผู้ที่ร่วมมือกับชายปริศนาและในที่สุดทวีได้รู้ความจริงที่สยดสยองเขาไม่ได้เป็นเพียงเหยื่อของการล่าฆ่าที่ชายปริศนาวางแผนมาเท่านั้นแต่เขายังเป็นส่วนหนึ่งของแผนการนี้ที่ไม่อาจหลีกหนีได้ ความจริงที่เขาไม่เคยคิดว่าจะเกิดขึ้นทำให้ทวีรู้สึกเหมือนเขาถูกบีบบังคับให้ทำสิ่งที่ไม่สามารถย้อนกลับได้และในที่สุดเมื่อเขาเข้าใจกับสิ่งที่เกิดขึ้นเขาก็รู้ว่าความลับของเขานั้นคือสิ่งที่กำลังตามล่าทำลายชีวิตของเขาชายปริศนาเริ่มติดต่อทวีอย่างลับๆเมื่อแรกเริ่มนั้นทวีคิดว่าอาจจะเป็นเพียงการติดต่อจากคนแปลกหน้าทั่วไปแต่เมื่อข้อความจากชายปริศนาเริ่มมีความถี่ขึ้นเขาก็เริ่มรู้สึกไม่สบายใจข้อความแรกที่ชายปริศนาส่งมาเป็นเพียงคำทักทายทั่วไปแต่มันก็มีบางอย่างที่ทำให้ทวีรู้สึกแปลกๆสวัสดีครับผมรู้ ถ้าคุณคงจำผมไม่ได้แต่ผมอยากให้คุณช่วยตอบคำถามบางอย่างเกี่ยวกับอดีตของคุณ ทวีไม่เคยรู้จักชายคนนี้มาก่อนเลยแต่บางสิ่งในข้อความนั้น ทำให้เขานึกถึงเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นในอดีตที่เขาพยายามจะลืมทุกๆคำถามที่ชายปริศนาถามนั้นล้วนเป็นคำถามที่ทำให้ทวีขนลุก และรู้สึกเหมือนมีใครบางคนที่รู้เรื่องราวที่ลึกซึ้งในชีวิตของเขาอย่างไม่อาจหลีกหนีได้ หลังจากนั้นทวีเริ่มได้รับข้อความที่มีรายละเอียดมากขึ้นชายปริศนาเริ่มถามถึงเหตุการณ์ในคืนที่ทวีต้องหนีออกจากบ้านนอเกี่ยวกับสิ่งที่เกิดขึ้นในวันนั้นการตายของผู้หญิงคนหนึ่งที่ทวีไม่เคยพูดถึงกับใครชายปริศนาเหมือนจะรู้ทุกอย่างเขารู้ดีว่าเหตุการณ์เหล่านั้นได้ทิ้งรอยแผลลึกไว้ในจิตใจของทวีและยิ่งเขารู้มากขึ้นทวียิ่งรู้สึกว่าตัวเองกำลังถูกจับตามองจากใครบางคนที่สามารถเข้าถึงความลับของเขาได้ทุกเวลา ทวีเริ่มรู้สึกเหมือนเขาถูกทดสอบเขาพยายามที่จะตอบคำถามเหล่านั้นอย่างระมัดระวังแต่ยิ่งตอบกลับไปเขาก็ยิ่งรู้สึกเหมือนถูกดึงเข้าสู่กับดักของชายปริศนาความสงสัยที่เขามีเกี่ยวกับชายคนนี้เริ่มกลายเป็นความกลัวเมื่อข้อความเริ่มจะไม่เพียงแต่ถามถึงอดีตของทวีเท่านั้นแต่ยังเริ่มพาดพิงถึงคนรอบตัวของเขาทำให้ทวีเริ่มสงสัยว่าชายปริศนาคนนั้นอาจจะรู้ทุกอย่างเกี่ยวกับชีวิตของเขาจริงๆทวีรู้สึกว่าตัวเองกำลังจะตกเป็นเหยื่อในเกมที่เขาไม่อาจหนีได้ข้อความที่ชายปริศนาเริ่มส่งมาให้เขานั้นมีคำถามที่เจาะจงและน่ากลัวมากขึ้นเช่น คุณจำได้ไหมว่าใครเป็นคนช่วยคุณหนีในคืนนั้น หรือคุณเคยคิดไหมว่าใครบางคนในชีวิตคุณอาจจะรู้เรื่องนี้ ทุกคำถามนั้นเหมือนจะชี้นำให้ทวีเริ่มตั้งคำถามเกี่ยวกับคนรอบตัวเขารวมถึงตัวเขาเองที่กำลังพยายามหนีจากอดีตที่เขาไม่อยากจดจำชายปริศนาเริ่มติดตามทวีอย่างใกล้ชิด เขาสังเกตเห็นว่าเมื่อทวีออกจากบ้านทุกวันชายปริศนาคนนั้นจะหายไปจากที่เดิมแล้วปรากฏตัวในที่ใหม่ ทวีเริ่มรู้สึกถึงความไม่สบายใจเขาพยายามหนีไปในหลายทิศทางแต่ทุกครั้งที่เขาหันไปมองเขาก็เห็นชายคนนี้ยืนอยู่ห่างออกไปไม่ไกลมองเขาอยู่ด้วยสายตาที่ไม่อาจละสายตาได้ วันหนึ่งทวีตัดสินใจเดินไปที่ร้านกาแฟที่เขามักจะไปนั่งเป็นประจำเขาคิดว่าเป็นสถานที่ที่ค่อนข้างปลอดภัยและจะไม่มีใครตามมาแต่เมื่อเขาเดินเข้ามาในร้านตาก็เหลือบไปเห็นชายปริศนานั่งอยู่ที่มุมหนึ่งของร้านกำลังจ้องมองมาที่เขาด้วยท่าทางที่เยือกเย็นสายตาของชายปริศนาทำให้ทวีรู้สึกเหมือนถูกจับตามองไม่ว่าเขาจะอยู่ที่ไหน ทวีพยายามไม่สนใจและสั่งกาแฟไปที่โต๊ะของตัวเองแต่เขาก็ยังไม่สามารถละทิ้งความรู้สึกหวาดระแวงได้ทุกๆเสียงที่เกิดขึ้นรอบๆตัวเขาทั้งเสียงจากคนในร้านหรือเสียงที่มาจากนอกหน้าต่าง ทำให้ทวีรู้สึกเหมือนเขากำลังถูกล้อมรอบด้วยใครบางคนที่คอยจับตาดูอยู่ตลอดเวลา การติดตามของชายปริศนาทวีเริ่มรู้สึกไม่เป็นเพียงแค่การเฝ้าสังเกตแต่เหมือนกับการล่าทวีจึงตัดสินใจที่จะหันกลับมาเผชิญหน้ากับชายปริศนาเขาเดินไปตรงโต๊ะที่ชายคนนั้นนั่งอายุและถามตรงๆว่าคุณต้องการอะไรจากผมชายปริศนายิ้มบางๆแล้วตอบว่าผมแค่ต้องการให้คุณตอบคำถามของผมให้ครบถ้วนทุกคำถามมีความสำคัญมากสำหรับคุณ คำตอบนั้นทำให้ทวีรู้สึกว่าเขากำลังตกอยู่ในกับดัก ที่ไม่มีทางออกความหวาดระแวงเริ่มเข้ามาครอบงำจิตใจของเขาทวีเริ่มสงสัยว่า อาจจะไม่มีทางหลีกหนีจากชายปริศนาคนนี้ได้เลยและบางทีชายปริศนาอาจจะรู้บางสิ่งที่ทวีไม่เคยต้องการให้ใครรู้ ทุกก้าวของทวีตอนนี้เหมือนการเดินเข้าไปในเงามืดที่ค่อยๆปิดล้อมเขาไว้ความหวาดระแวงกลายเป็นความกลัวที่ไม่สามารถหลีกหนีได้ทวีหนีออกจากร้านกาแฟทันทีหลังจากเผชิญหน้ากับชายปริศนาเขาวิ่งไปตามถนนเปลี่ยวในเมืองโดยไม่หันกลับไปมองข้างหลังความรู้สึกหวาดระแวงยังคงติดตามเขาตลอดเวลาราวกับว่าเขากำลังถูกไล่ล่าโดยเงาที่ไม่มีวันหลุดพ้นทวีไม่สามารถทนอยู่ในสภาพนี้ได้อีกต่อไปเขาตัดสินใจหาความช่วยเหลือจากเพื่อนสนิทของเขาที่เขาเคยไว้ใจมาตลอด เพื่อนคนนี้ชื่อวุฒิเป็นคนที่ทวีรู้สึกว่าเขาสามารถเปิดใจพูดคุยด้วยได้ทุกเรื่องวุฒิเป็นคนที่ทำงานอยู่ในอาชีพตำรวจและมักจะให้คำปรึกษาที่ดีเสมอทวีโทรหาวุฒิทันทีและขอให้เขามาช่วยเหลือโดยไม่บอกกล่าวรายละเอียดทั้งหมดแต่ทวีพยายามจะบอกเพื่อนสนิทให้เข้าใจว่าเขากำลังตกอยู่ในอันตราย เมื่อวุฒิมาถึงทวีเล่าเรื่องทั้งหมดให้ฟังตั้งแต่การได้รับข้อความจากชายปริศนาไปจนถึงการถูกติดตามอย่างไม่ลดละวุฒิฟังอย่างตั้งใจและแนะนำให้ทวีระมัดระวังตัวแต่สิ่งที่ทวีไม่คาดคิดคือวุฒิเริ่มถามถึงเหตุการณ์บางอย่างที่ทำให้ทวีรู้สึกไม่สบายใจนายเคยคิดไหมว่าอาจจะมีคนใกล้ตัวที่เกี่ยวข้องกับเรื่องนี้ วุฒิพูดถามในลักษณะที่เหมือนจะรู้อะไรบางอย่าง คำถามนั้นทำให้ทวีเกิดความลังเลใจเขารู้สึกว่าเพื่อนสนิทอาจจะรู้มากกว่าที่เขาคิด และเริ่มสงสัยว่ามีอะไรบางอย่างที่วุฒิไม่ได้บอกเขาทวีบอกกับตัวเองว่า เขาจะต้องระมัดระวังทุกการกระทำของวุฒิต่อไป ในขณะที่ทวีพยายามเล่าเรื่องต่อไปวุฒิกลับแสดงท่าทีที่แปลกไปเขาดูเหมือนจะไม่แปลกใจมากนักกับเหตุการณ์ที่ทวีเล่ามาและกลับพูดว่าบางทีนายอาจจะต้องเตรียมตัวให้พร้อม เพราะเรื่องนี้อาจจะไปไกลกว่าที่นายคิด คำพูดของวุฒิทำให้ทวีเริ่มรู้สึกสับสนและสงสัยในความจริงที่เขาคิดว่าเป็นไปไม่ได้ ทวีเริ่มรู้สึกว่าการหนีจากชายปริศนาอาจจะไม่ใช่การหลีกเลี่ยงปัญหาเขาอาจจะต้องเผชิญหน้ากับบางสิ่ง ที่ยิ่งใหญ่กว่าที่เขาคิดแม้ว่าจะมีวุฒิอยู่ข้างๆเขาแต่ทวีก็ไม่สามารถลบความรู้สึกที่ค่อยๆก่อตัวในใจได้ว่าเพื่อนสนิทของเขาอาจจะมีความลับบางอย่างที่ไม่เคยเปิดเผยทวีเริ่มรู้สึกเหมือนเขากำลังติดอยู่ในวงจรของความหลอกลวงที่ไม่สามารถหลุดพ้นได้เมื่อวุฒิเพื่อนสนิทที่เขาหวังว่าจะช่วยเหลือกลับหักหลังเขาในที่สุดในคืนหนึ่ง หลังจากที่ทวีเล่าเรื่องราวทั้งหมด ให้วุฒิฟังวุฒิก็ขอให้ทวีไปพบเขาที่บ้านเพื่อพูดคุยต่อ ทวีไม่ลังเลเขาเชื่อใจเพื่อนคนนี้แต่สิ่งที่เขาพบที่บ้านของวุฒิกลับทำให้เขาตกใจอย่างมาก เมื่อทวีเดินเข้าไปในห้องนั่งเล่นของวุฒิเขากลับเห็นชายปริศนานั่งอยู่ที่โซฟายิ้มให้เขาอย่างเยือกเย็นทวีรู้สึกเหมือนโลกทั้งใบของเขาพังทลายลงในทันทีเขาหันไปมองวุฒิที่ยืนอยู่ข้างๆซึ่งแสดงท่าทีไม่แตกต่างจากชายปริศนาเลยวุฒิยิ้มออกมาแล้วพูดว่าทวีนี่คือทางเลือกที่ดีที่สุดสำหรับนายแล้ว ทวีไม่สามารถเชื่อสิ่งที่เกิดขึ้นเขาถามวุฒิด้วยเสียงที่สั่นทำไมทำไมถึงทำแบบนี้วุฒิเริ่มอธิบายว่าเขาและชายปริศนารู้จักกันมานานแล้ว และเขาก็เป็นส่วนหนึ่งของแผนการทั้งหมดตั้งแต่ต้นวุฒิบอกว่า นายไม่เคยคิดเลยหรือว่าทุกสิ่งที่เกิดขึ้นกับนายอาจจะไม่ใช่เรื่องบังเอิญ เราทำทุกอย่างเพื่อให้ได้คำตอบจากนาย ทวีรู้สึกเหมือนหัวใจของเขาถูกฉีกออกจากกันเขาไม่เคยรู้มาก่อนเลยว่าผู้คนที่เขาเคยไว้ใจที่สุดจะหักหลังเขาได้ขนาดนี้วุฒิและชายปริศนาไม่ได้เพียงแค่ตามล่าหาความจริงจากอดีตของทวีแต่พวกเขาตั้งใจที่จะทำลายชีวิตของทวีโดยการบังคับให้เขาสัมผัสกับความเจ็บปวดที่เขาพยายามหลีกหนีมาทั้งชีวิต ชายปริศนามองทวีแล้วพูดว่านายไม่สามารถหลีกหนีจากสิ่งที่เคยทำไว้ได้หรอก ทวีทุกอย่างที่นายเคยทำมันจะต้องได้รับการชำระทวีรู้สึกเหมือนถูกกระชากกลับไปในอดีตที่เขาพยายามจะลืม แต่ตอนนี้มันกลับมาหลอกหลอนเขาอีกครั้งความหวาดกลัวเริ่มเข้ามาครอบงำจิตใจของเขา เมื่อรู้ว่าคนที่เขาเคยเชื่อใจนั้นกลับมีส่วนในการทำลายชีวิตเขาเองหลังจากที่ทวีถูกหักหลังและเริ่มตกอยู่ในกับดักของชายปริศนาและวุฒิ การฆ่าก็เริ่มต้นขึ้นอย่างเงียบๆด้วยรูปแบบที่ดูเหมือนอุบัติเหตุทวีเริ่มสังเกตเห็นว่าเพื่อนๆและคนใกล้ตัวของเขาเริ่มเกิดเหตุการณ์แปลกๆที่ไม่สามารถอธิบายได้ คนแรกที่เสียชีวิตคือธนภัทรเพื่อนร่วมงานของทวีที่เป็นคนมีสุขภาพดีแต่กลับเสียชีวิต ในอุบัติเหตุรถชนที่ถนนสายหลักทวีรู้สึกแปลกใจเพราะธนภัทรไม่เคยมีปัญหาในการขับรถมาก่อนจนกระทั่งตำรวจสรุปว่าเป็นอุบัติเหตุธรรมดาแต่ทวีรู้ดีว่ามันไม่ใช่เขาเริ่มสังเกตเห็นว่าอุบัติเหตุเหล่านี้เกิดขึ้นกับคนที่เขารู้จักและอยู่ใกล้ตัว หลังจากนั้นไม่นานวราพรภรรยาของเพื่อนสนิทของทวีก็ตกเป็นเหยื่อของอุบัติเหตุทางน้ำขณะที่เธอกำลังเดินทางไปเที่ยวที่ทะเลเพื่อนๆของทวีเริ่มเสียชีวิตอย่างไม่คาดคิด ในลักษณะคล้ายๆกันทุกคนดูเหมือนจะประสบอุบัติเหตุที่ไม่มีใครคาดถึงทวีรู้สึกถึงความเชื่อมโยงที่แปลกประหลาดในเหตุการณ์เหล่านี้ ทวีเริ่มตามหาคำตอบจากชายปริศนาเขาเข้าใจว่า แต่ละการตายเหล่านี้ไม่ใช่เรื่องบังเอิญแต่มันเป็นส่วนหนึ่งของแผนการที่ชายปริศนาและวุฒิได้วางไว้เพื่อลงโทษทุกคนที่เกี่ยวข้องกับอดีตของทวีเอง ในคืนหนึ่งทวีได้รับโทรศัพท์จากชายปริศนาเสียงของชายคนนั้นดังขึ้นในหูของทวี นายเห็นไหมทวีทุกคนที่เกี่ยวข้องกับนายจะต้องจ่ายราคาแม้กระทั่งคนที่เคยเชื่อใจในคำพูดนั้นทำให้ทวีรู้สึกเหมือนเขากำลังถูกทดสอบอย่างรุนแรงและเขาก็ไม่รู้ว่าจะหลีกหนีจากความจริงที่รอคอยเขาอยู่ได้อย่างไร ทวีเริ่มรู้สึกว่าเขากำลังเป็นส่วนหนึ่งของเกมอันน่าสะพรึงกลัวและการฆ่าเหล่านี้ไม่เพียงแต่จะทำให้ชีวิตของเขาพังทลายแต่ยังจะทำลายชีวิตของคนที่เขารักไปด้วยทุกการฆ่าที่เกิดขึ้นมีการจัดการและอย่างรอบคอบเพื่อให้ไม่มีใครสงสัยทวีเริ่มสังเกตเห็นความละเอียดอ่อนที่ซ่อนอยู่ในเหตุการณ์เหล่านี้ทุกอุบัติเหตุที่เกิดขึ้นถูกเตรียมการมาอย่างดีจนทำให้ตำรวจและคนรอบข้างไม่สามารถจับผิดได้ กรณีของธนพัฒน์ที่เสียชีวิตจากอุบัติเหตุรถชนดูเหมือน จะไม่มีอะไรผิดปกติทุกอย่างเกิดขึ้นตามธรรมชาติแต่ทวีรู้ดีว่าในคืนนั้นเขาเห็นบางอย่างที่ทำให้เขาคิดว่ามันไม่ใช่แค่ความบังเอิญรถของธนพัฒน์ถูกขับไปตามถนนที่ค่อนข้างเงียบสงบแต่มีบางสิ่งบางอย่างที่ไม่สามารถอธิบายได้เมื่อทวีได้ยินเสียงเบรกรถจากระยะไกลเขารู้สึกว่ามันเหมือนจะถูกทำให้เกิดขึ้นอย่างตั้งใจ ส่วนการเสียชีวิตของวราพรก็ไม่ต่างกันเธอเดินทางไปที่ทะเลกับเพื่อนๆแต่ในระหว่างทางเรือที่เธอนั่งเกิดอุบัติเหตุ และล่มลงในน้ำเหตุการณ์ดูเหมือนจะเป็นแค่ความผิดพลาดทางธรรมชาติแต่ทวีเริ่มรู้สึกได้ถึงการวางแผนที่ซ่อนอยู่เบื้องหลังทวีจำได้ว่ามีคนแปลกหน้าปรากฏตัวในช่วงที่วราพรออกเดินทางเขารู้สึกว่ามันไม่ใช่เรื่องบังเอิญ การฆ่าในแต่ละครั้งมีการเตรียมการอย่างละเอียดการสืบสวนไม่มีข้อสงสัย ที่ชัดเจนเพราะมันถูกจัดการให้เหมือนกับอุบัติเหตุธรรมดาทุกหลักฐานถูกลบเลือนหรือถูกปรับให้ดูเหมือนกับว่ามันเกิดขึ้นจากความผิดพลาดการฆ่าเหล่านี้เป็นการกระทำที่ชำนาญราวกับว่าใครบางคนมีประสบการณ์ในการทำลายล้างชีวิตคนอย่างระมัดระวัง ทวีเริ่มรู้สึกถึงการเคลื่อนไหวที่มองไม่เห็นที่คอยจับตาดูเขาการกระทำของชายปริศนาและวุฒิทำให้ทวีรู้สึกว่าเขาอยู่ในเกมที่ไม่มีวันชนะทุกสิ่งที่เกิดขึ้นรอบตัวเขาดูเหมือนจะถูกคำนวณและควบคุมอย่างระมัดระวัง เพื่อลดโอกาสที่จะมีใครสงสัยว่าเขากำลังถูกตามล่าอยู่เจ้าหน้าที่ตำรวจเริ่มสืบสวนเหตุการณ์การตายที่เกิดขึ้นอย่างลึกลับและหลังจากการตรวจสอบอย่างละเอียดพวกเขาก็เริ่มสงสัยว่าอาจจะมีคนในพื้นที่เกี่ยวข้องกับการฆ่าเหล่านี้ ในระหว่างการสืบสวนเจ้าหน้าที่พบความผิดปกติหลายอย่างที่ไม่สามารถอธิบายได้ด้วยเหตุผลธรรมดาทุกการตายดูเหมือนจะเกิดขึ้นในพื้นที่เดียวกันหรือสถานที่ที่ผู้เสียชีวิตมักไปบ่อยๆบางครั้งตำรวจเริ่มคิดว่าเหตุการณ์เหล่านี้อาจจะไม่ใช่แค่ความบังเอิญแต่เป็นการวางแผนโดยบุคคลที่รู้จักพื้นที่ดี ตำรวจเริ่มสอบสวนคนในพื้นที่ที่มีความสัมพันธ์กับผู้เสียชีวิตรวมทั้งเพื่อนร่วมงานของธนพัฒน์และวราพรพวกเขาตรวจสอบความเคลื่อนไหวของคนที่ใกล้ชิดกับผู้ตายรวมทั้งการติดต่อทางโทรศัพท์และข้อความที่อาจช่วยให้เข้าใจสถานการณ์ได้มากขึ้น สิ่งที่ทำให้ตำรวจสงสัยมากที่สุดคือการที่ทั้งสองเหตุการณ์เกิดขึ้นในเวลาที่ค่อนข้างใกล้เคียงกัน ไม่มีหลักฐานที่ชี้ชัดถึงการกระทำของบุคคลภายนอกทุกสิ่งทุกอย่างดูเหมือนจะเกิดขึ้น โดยที่ไม่มีใครตั้งข้อสงสัย ตำรวจเริ่มตั้งคำถามกับทุกคนที่มีความสัมพันธ์กับผู้ตายรวมถึงวุฒิเพื่อนสนิทของทวีที่ดูเหมือน จะมีความเกี่ยวข้องกับเหตุการณ์นี้ทวีเริ่มรู้สึกว่าเพื่อนของเขากำลังถูกจับตามอง ในฐานะผู้ต้องสงสัยถึงแม้ว่าจะยังไม่มีหลักฐานที่ชัดเจนทวีก็เริ่มรู้สึกกดดัน เพราะทุกอย่างเริ่มเข้าใกล้เขามากขึ้น ความตึงเครียดในเมืองเพิ่มขึ้นเรื่อยๆเมื่อข่าวลือเริ่มแพร่กระจายว่าผู้ลงมืออาจจะเป็นใครบางคนที่รู้จักกับผู้ตายเป็นอย่างดีคนในพื้นที่เริ่มตั้งข้อสังเกต และเกรงกลัวว่าอาจจะมีการฆ่าต่อเนื่องทวีเริ่มรู้สึกเหมือนตัวเองกำลังถูกล้อมรอบด้วยเงามืดที่เขาไม่สามารถหลีกเลี่ยงได้ทวีเริ่มรู้สึกถึงความไม่สงบในใจเมื่อเขาค้นพบว่าตัวเขาเองอาจจะเป็นเป้าหมายของการฆ่าครั้งใหญ่ที่กำลังจะเกิดขึ้นทุกสิ่งที่เขาพบเจอเริ่มชี้ไปในทิศทางเดียวกันเขาเริ่มสงสัยว่าทุกการฆ่าที่เกิดขึ้นรอบตัวเขานั้นไม่ใช่เรื่องบังเอิญแต่มันเป็นแผนการที่ถูกออกแบบมาเพื่อล้างแค้นหรือทำลายชีวิตเขา ทุกครั้งที่ทวีไปที่ไหนหรือทำอะไรเขารู้สึกเหมือนมีใครบางคนกำลังเฝ้าติดตามเขาอยู่การฆ่าที่เกิดขึ้นกับคนรอบข้างทำให้ทวีเริ่มรู้สึกว่าเขาอาจจะเป็นคนถัดไปเหตุการณ์ต่างๆที่เขาพบเจอทุกวันทำให้เขามีความรู้สึกว่าความตายกำลังคืบคลานเข้ามาใกล้ตัวเขา ทวีพยายามหาคำตอบเขาเริ่มกลับไปทบทวนทุกสิ่งที่เกิดขึ้นในชีวิตของเขาตั้งแต่วันที่เขาได้พบกับชายปริศนาและวุฒิทุกอย่างที่เขาคิดว่าเป็นเรื่องธรรมดาตอนนี้มันกลับกลายเป็นส่วนหนึ่งของแผนการที่ค่อยๆถูกเปิดเผยออกมาทวีเข้าใจแล้วว่าเหตุการณ์ทั้งหมดมีความเชื่อมโยงกันเขากำลังถูกทดสอบให้เผชิญกับสิ่งที่เขาหลีกเลี่ยงมาตลอด ทวีตัดสินใจหาหลักฐานที่จะช่วยเขาเปิดเผยความจริงและพยายามหาวิธีที่จะหลบหนีจากมือของผู้ที่คอยตามล่าเขาในขณะที่เขากำลังพยายามหาทางออกจากเกมแห่งการฆ่าเขาก็พบว่าทุกการเคลื่อนไหวของเขาถูกจับตามองทวีเริ่มรู้สึกว่าคำว่าปลอดภัยกลายเป็นคำที่หายไปจากชีวิตของเขา เขารู้ดีว่าไม่เพียงแต่เขาจะต้องหาคำตอบเกี่ยวกับชายปริศนาและวุฒิ แต่ยังต้องเผชิญหน้ากับการต่อสู้เพื่อเอาชีวิตรอดจากสิ่งที่เขาคิดว่าเป็นแผนการฆ่าที่ไม่มีวันจบสิ้นปริศนาของการล่าฆ่าครั้งนี้เริ่มเผยให้เห็นความจริงที่น่าตกใจเกี่ยวกับทวีเองเมื่อทวีพยายามหาคำตอบเกี่ยวกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเขาค่อยๆค้นพบว่าความเชื่อที่เขามีเกี่ยวกับตัวเองนั้น อาจจะไม่เป็นความจริงเลยแม้แต่น้อย ทวีเริ่มย้อนกลับไปคิดถึงชีวิตในอดีตของเขาและสิ่งที่เขาเคยทำความลับที่ถูกฝังอยู่ลึก ในจิตใจของเขาเริ่มหลุดออกมาเป็นเส้นทางที่นำเขาไปสู่คำตอบของการฆ่าเหล่านี้ในช่วงหนึ่งของการสืบสวนทวีได้พบกับหลักฐานบางอย่างที่ไม่เคยคิดว่าจะเจอมันเป็นเอกสารเก่าๆที่เกี่ยวข้องกับการเสียชีวิตของคนในครอบครัวเขาเอง ทวีจำได้ว่าในช่วงวัยเด็กเขาเคยประสบกับเหตุการณ์ที่ชวนให้ขนลุกเขาไม่เคยเข้าใจมาก่อนว่ามันเป็นอย่างไรหรือทำไมมันถึงเกิดขึ้นแต่เมื่อเขาเริ่มย้อนกลับไปในอดีตความทรงจำที่เขาพยายามจะลืมมันกลับมาในที่สุดการฆ่าในครั้งนี้อาจจะไม่ได้เกิดขึ้นจากการแก้แค้นของคนอื่น แต่มันกลับเกี่ยวข้องกับความผิดพลาดของเขาเองในอดีต สิ่งที่ทวีค้นพบทำให้เขาตกใจจนไม่สามารถขยับตัวได้เขารู้สึกว่าตัวเองถูกขังอยู่ในวงจรของการฆ่าที่ไม่สามารถหลุดพ้นได้ทุกการฆ่าที่เกิดขึ้นเป็นผลมาจากความลับที่เขาพยายามจะหลบเลี่ยงตลอดเวลาการกระทำในอดีตของทวีที่เขาคิดว่าเป็นเรื่องเล็กน้อยกลับกลายเป็นจุดเริ่มต้นของความโหดร้ายที่เขาต้องเผชิญในปัจจุบัน ทวีรู้สึกเหมือนเขากำลังหลงเข้าไปในความมืดมิด ที่ไม่มีทางออกเขาคิดว่าตัวเองกำลังถูกลงโทษจากสิ่งที่เขาทำในอดีตและตอนนี้เขากำลังต้องรับผลกรรมจากการกระทำที่เขาทำไว้แม้กระทั่งคนที่เขารักก็ต้องตกเป็นเหยื่อของมันด้วย